เราอยากจะทำดีอย่าให้ผิดคนนะญาติโยมนะ จุดธูปสามดอกนั่งถนนหนทางหลับตาจะนึกว่าเป็นคนดีถ้าทำไปติดตามเขาแล้วก็ไม่ได้บางทีเขาจะพาขึ้นนรกสวรรค์ไปอะไรเนี่ย เราอยากจะดีละอยากจะพ้นทุกข์แหละ เราต้องใช้ปัญญาเรียกว่าทำดีอย่าให้ผิดคน ทำดีอย่าให้ผิดหน้าที่ ไม่ได้หน้าที่ของมนุษย์ทำอย่างไง หน้าที่ของคนทำอย่างไง นี่ทำดี อย่าให้ผิดหน้าที่ หน้าที่ของพระทำอะไรบ้าง สัพพะทุกขนิสนะนิพพานะเพื่อจะทำพระนิพพานให้แจ้งนี่หน้าที่ของพระ เป็นหน้าที่ของพระ ศึกษาอธิศีลและสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขาตามครูบาอาจารย์บอกนี่ทำดี ถูกหน้าที่ เจริญศีลสมาธิปัญญา เรียกว่าทำดีถูกหน้าที่ของพระแล้ว สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆทำสมุติสงฆ์ให้เป็น อริยสงฆ์ ทำ อริยสัจให้เป็นพระอริยบุคคล อริยปริเยสนา ทำคนให้เป็นอริยะ อนะปริเยสนาแสวงหาทางไม่ถูกเรียกว่าทำดี ทำดีไม่ผิดหน้าที่ หน้าที่ของพระพูดเรื่องศีลสมาธิปัญญาให้เข้าใจ ถ้าไปทำอย่างอื่นผิดหน้าที่รู้อย่างอื่นรู้ ไม่กระจ่างเพียงอย่างเดียว ทำหน้าที่ของพระให้รู้ทำดีให้ถูกหน้าที่ เรียนอะไรให้รู้กระจ่างเพียงอย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดมรรคผล ถ้ารู้แค่ขะหลายหลายอย่าง ไร้กังวล จะไร้ผลเสียหายเมื่อปลายมืออันนี้เรียกว่า รู้ไม่จริงทำดีผิดเวลาทับผิดหน้าที่ ไม่ใช่หน้าที่ของตัว ทำดี ผิดคน ทำดี ผิดหน้าที่ หน้าที่ ของพระทำอะไรดังกล่าวมา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆหมู่สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีแล้วพร้อมทั้งกายและวาจาใจ อุชุปฏิปันโนทำดีถูกหน้าที่แล้ว ปฏิบัติตรงแล้วกายและวาจาใจเอกายโนยังภิกขเวมัคโคทางเส้นนี้เช่นเดียว ไปได้เฉพาะบุคคลผู้เดียว ญายะปฏิปันโนทำดีถูกหน้าที่ของพระแล้ว ปฏิบัติเป็นธรรมรู้ธรรมสมมุติจริงโดยสมมุติสัจจะ รู้จริงโดยปรมัตถสัจจะ ญายะปฏิปันโนรู้จักกายนอก มหาภูตรูปทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมผสมก็อยู่นี่เป็นสำหรับข้างนอก เป็นอสุภกรรมฐานเป็นกายนอกกายและกายนอกคือกายเรารู้ธรรมโดยสมมติจริงโดยสมมติสัจจะขึ้น รู้จริงโดยปรมัตถสัจจะ ความเป็นจริงของปรมัตถสัจจะนั่นเอง นี่ท่านสาธุชนนะรู้เจริญรู้กายในกาย กายนอกเป็นกายสมมุติ กายในเป็นกายปรมัตถ์นี่ทำดีถูกหน้าที่ นะ ทำดีถูกหน้าที่ ไม่ผิดหน้าที่หน้าที่ของคนเราหน้าที่ของชาวพุทธเราที่จะต้องทำกิจทางจิตใจ เป็นปัญญาบารมีปรมัตถบารมีเป็นศีลสมาธิปัญญานุภาเวสร้างศีลสมาธิปัญญาให้บริบูรณ์นี่ทำดีถูกหน้าที่แล้ว อาตมาถือว่าการส่งเสริมวิปัสสนาถูกหน้าที่ เป็นญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ หมู่สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติ เป็นธรรมแล้ว บรรลุแล้วรู้จักธรรมนอกธรรมใน นะสันทิฏฐิโกบรรลุแล้วเห็นเองแล้ว เห็นในที่สี่สถานเห็นกายในกายแล้วเห็นเวทนาในเวทนาแล้วเห็นจิตในจิตแล้วทำดีถูกหน้าที่แล้ว ดีใจอาตมาก็ดีใจ ผู้อื่นมาทำอีกมุทิตาความพลอยดีใจอีกด้วย เมตตาที่พระศาสดาเมตตาไว้ปรารถนาให้บุคคลน่ะ พ้นจากความทุกข์ก็คือมีความสุขนั่นเองนิพพานังปรมังสุขขัง กรุณาเมตตา กรุณาคิดจะช่วยพ้นทุกข์มุทิตาความพลอยดีใจ